รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในรายการ Wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรายการของเราได้พาท่านผู้ชมไปวัดหลากหลายที่ที่สำคัญในจังหวัดปทุมธานีกันไปแล้วค่ะ ในวันนี้เราก็ออกเดินทางกันอีกครั้ง และจังหวัดที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และในวันนี้สถานที่แรกสถานที่สำคัญที่เราจะพาท่านผู้ชมไป นับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และชาวบ้านให้ความศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ ที่นี่ก็คือวัดภุมรินทร์กุฎีทองนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ วันนี้รายการได้รับความเมตตาจากพระการชนกนาควโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดภุมรินทร์กุฎีทอง ได้เมตตามาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้พวกเราฟังกันก่อนค่ะ ช่วงเส้นทางนมัสการของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ที่อำเภออัมพวาเหมือนเดิมค่ะ และในเช้าวันนี้นะคะบีก็พาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่อีกวัดหนึ่งที่มีชื่อว่าวัดภุมรินทร์กุฎีทองนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญมากในวัดแห่งนี้นะคะ ก็คือกุฏิทองในสมัยรัชกาลที่1ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเดินชมบริเวณรอบๆของวัด เดี๋ยวตอนนี้เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์กันก่อนว่า วัดแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงกันบ้างค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงเฉพาะตัววัดแห่งนี้ก็แต่เดิมเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยนางสาวผู้พงพิทักษ์ เป็นเฒ่าแก่ โรงหีบอ้อยหรือโรงทำน้ำตาลนะครับได้มารวบรวมทุนทรัพย์เพื่อที่จะสร้างบูรณะ วัดหลังนี้วัดแห่งนี้ขึ้นมา แล้วก็เลยได้ตั้งชื่อว่าวัดภุมรินทร์กุฎีทอง แต่ว่าถ้าพูดถึงความสืบเนื่องแล้วแต่เดิมเนี่ยวัดเนี่ยมันจะอิงกับวัดเก่า วัดเก่าก็คือวัดบางนางลี่บนหรือวัด บางนางลี่น้อย ซึ่งคนใน ยุคนั้นเขาก็จะเรียกกันสองชื่อว่าวัดบางลี่บนหรือวัดบางลี่น้อยหรือว่าวัดบางลี่กุดีทอง เพราะว่าที่วัดบางลี่นั้นแต่เดิมเขาจะมีกุดีทอง ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1โดยทางพระญาติของสมเด็จพระอมรินทรา พระราชินีรัชกาลที่1ท่านจะเป็นผู้สร้างถวายไว้ จะเป็นกุฏิทรงไทย3หลัง แล้วก็ปิดทองลายรดน้ำร่องชาติ
วัดภุมรินทร์สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2431 ในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยนางสาวพุ่ม นายแจ้ง และนางชม พงษ์พิทักษ์ เป็นผู้บริจาคทรัพย์สร้างวัด และได้ตั้งชื่อว่าวัดภุมรินทร์ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง มีกุฎีทองเป็นเรือนไม้สักทองขนาดใหญ่ สร้างโดยสมเด็จพระชนกของสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ พระอัครมเหสีในรัชกาลที่ 1 เพื่อถวายเจ้าอาวาสวัดบางลี่บน ต่อมาบริเวณที่ปลูกกุฎีทอง ถูกน้ำเซาะจนตลิ่งพัง จึงต้องย้ายกุฎีทองมาไว้ที่วัดภุมรินทร์ หลังจากย้ายกุฎีทองจากวัดบางลี่บนมาไว้ที่วัดนี้ จึงเรียกชื่อรวมกันว่า วัดภุมรินทร์กุฎีทอง
แต่ต่อมาภายหลังเนี่ยวัดบางลี่น้อยหรือวัดบางลี่บนเนี่ยได้ถูกน้ำกัดเซาะตลิ่งพัง ก็ทำให้ต้องมีการย้ายกุฏิเนี่ยเข้ามาอยู่ที่วัดภุมรินทร์กุฎีทองแห่งนี้และต่อมาภายหลังจากวัดภุมรินทร์ธรรมดาคนก็เลยเรียกกันต่อไปว่าวัดภุมรินทร์กุฎีทอง อันนี้คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆ ก็คือแต่เดิมถ้าจะอ้างอิงกันก็คือเดิมเหมือนกับ วัดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับวัดเก่าที่พังลงไป มันก็จะมีประวัติที่ค่อนข้างคาบเกี่ยวกัน ก็คือในจังหวะที่วัดเก่าเนี่ยพัง วัดนี้ก็ถูกสร้างขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็ต้องย้าย พวก อะไรอ่ะเขาเรียกว่า ถาวรวัตถุจากวัดเก่าเนี่ยมาย้ายตั้งฝั่งนี้แล้วก็โบราณวัตถุต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้ที่วัดนี้ ก็เลยมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ ในยุคช่วงการเปลี่ยนในยุคการเปลี่ยนของ ลำน้ำที่มันพัดซัดกัดเซาะตลิ่งพังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสิ่งที่สำคัญที่ขึ้นชื่อของวัดตอนนี้ก็คือกุฎีทองที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ แต่เดิมเนี่ยมี3หลังแต่ว่าพังลงน้ำไปแล้ว ทางหลวงปู่เกียหรือพระอธิการเกียอดีตเจ้าวาดรูปที่2ของทางวัดเนี่ย ท่านก็เป็นผู้รวบรวมจากวัดบางลี่บนเนี่ยมาสร้างไว้ที่วัดภุมรินทร์กุฎีทองนี้ ก็ได้รับการบูรณะการดูแลจากกรมศิลปากรก็ถือว่าเป็น โบราณสถานเป็นโบราณสถานที่ทางสำคัญของทางจังหวัดสมุทรสงครามก็คือ มันสามารถบ่งบอกถึงความเป็นมาของต้นราชนิกูลตระกูลบางช้างหรือว่าต้นปฐมบรมกษัตริย์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆได้ ก็จะมีคนให้ความสนใจมาศึกษาแล้วก็มาเยี่ยมชม เพราะว่าถ้านับเป็นกุฏิสงฆ์ก็ถือว่าเป็นกุฏิสงฆ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นกุฏิลายรดน้ำปิดทอง คือแต่เดิมเนี่ยรอบทั้งหลังทั้งภายนอกภายในเนี่ยจะ ลงรักปิดทองรอบทั้งหลังก็ถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมที่ว่าคนทั่วไปธรรมดาก็คงไม่มี อำนาจวาสนาที่จะสร้างได้ แต่จะว่าเป็นวัดก็ไม่ใช่วัดธรรมดาทั่วๆไปที่จะมีได้ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ก็เลยเป็นเหมือนกับสิ่งที่ยังเป็น เครื่อง เรื่องเป็นเครื่องบอกเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับ ความเป็นมาของต้นราชนิกูลราชวงศ์จักรี ก็นอกจากนั้นก็ทางด้านในวัดก็ยังมีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ ก็อย่างที่บอกไปว่าพวกโบราณวัตถุต่างๆที่พังจากวัดก่อนนั้นนะก็ได้ถูกรวบรวมมาไว้ที่วัดนี้ก็จะมีพวกศิลปะโบราณล้ำค่า พวกพระพุทธรูปเก่าๆค่อนข้างเยอะที่จะเก็บรวบรวมไว้จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ด้านในวัด ถ้าอย่างบนกุฎีทองเองก็ตอนนี้ก็จะมีองค์หลวงพ่อที่เป็น หลวงพ่อสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยได้นำมาประดิษฐานให้โยมได้กราบไหว้ขอพรกันอยู่ ก็ถือว่ามีทั้งตัวกุฎีทองแล้วก็ตัวพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมวัตถุโบราณไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าให้คนรุ่นใหม่ๆได้มาศึกษาได้มาเยี่ยมชม อ๋อก็เป็นปกติครับก็มีพวกกิจกรรมเวียนเทียน ปฏิบัติธรรม วัดนี้ก็เป็นวัดสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่2ก็ดำเนินเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมเผยแพร่ธรรมะมาโดยตลอดทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็มีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดมีการนำเด็กนักเรียนเข้ามาอบรม โดยใช้ทุนของทางวัดบ้างใช้ทุนของราชการบ้าง ถ้ากับชุมชนก็ที่วัดเนี่ย ทุกเสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว ถ้าคุณโยมไปทางด้านริมน้ำจะเห็นว่ามี ศาลาทรงไทยอยู่ทางด้านริมน้ำด้านนั้นตรงนั้นจะเป็นที่ที่ให้คนในชุมชนเนี่ยได้เอาของมาขาย เพื่อให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดแล้วก็มาจอดรถเพื่อที่จะข้ามฟากไปฝั่งตลาดอัมพวา ก็คือวัดก็สนับสนุนให้ชาวบ้านได้มีงานทำได้มีอาชีพเสริมเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนนี้
เนื่องจากวัดแห่งนี้อยู่ติดกับริมแม่น้ำแม่กลอง จึงทำให้มีวิวที่สวยงาม เหมาะแก่การไปทำบุญพักผ่อนมากๆค่ะ และที่สำคัญก็มีสิ่งที่น่าสนใจ อย่างกุฎีทองที่มีประวัติและมีอายุยาวนานมาก และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปเดินชมรอบๆ และภายในกุฎีทองกันค่ะ กุฎีทองเป็นอาคารไม้ทรงไทย 5 ห้อง สร้างด้วยไม้สักทอง เขียนลายลงรักปิดทอง สีดอกจันทั้งหลัง สร้างถวายโดยเศรษฐีตระกูลมอญบางช้าง อัมพวา คือท่านทองและท่านสั้น สองสามีภรรยา ผู้เป็นคหบดีและคหปัตตานีของอัมพวา ท่านมีบุตรีและเป็นผู้ที่มีความงดงามสิริโฉมเป็นที่เลื่องลือ นามว่าบุญนาค ต่อมาในภายหลังคุณนาคได้รับการสถาปนาเป็นเอกอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่สมเด็จพระอมรินทรมาตย์ องค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมจักรีวงศ์ความเป็นมาในเบื้องต้นท่านเศรษฐีทองกับภรรยาได้พาบุญนาคผู้เป็นบุตรีไปกราบนมัสการหลวงพ่อประหลัดทิม สมภารวัดที่วัดบางลี่บน ผู้ซึ่งเป็นที่เคารพกราบไหว้และเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของประชาชนมากในสมัยนั้น เหตุเพราะว่าหลวงพ่อประหลัดทิมรูปนี้ ท่านมีความเชี่ยวชาญในสมาธิวิปัสสนา มีญาณแก่กล้าสามารถทำนายเหตุการณ์ในอดีต อนาคตและปัจจุบันได้อย่างแม่นยำ ท่านได้ตรวจดวงชะตาของคุณนาค ผู้เป็นบุตรีแล้ว ได้กล่าวกับท่านเศรษฐีทองและภรรยาว่า บุตรีของท่านคนนี้เป็นคนมีบุญวาสนาสูงมาก ในอนาคตข้างหน้าจะได้เป็นพญามหากษัตริย์ ยกตระกูลวงให้สูงยิ่ง และจะได้เป็นที่พึ่งอาศัยแก่คนทั้งหลาย เพราะกุศลกรรมแต่ชาติปางก่อนที่ได้สั่งสมเอาไว้ และจะมาให้ผลในชาตินี้ ท่านเศรษฐีทองและภรรยาพร้อมด้วยบุตรี จึงได้กล่าวขึ้นว่า ถ้าคำทำนายนี้เป็นจริง จะสร้างกุฎีทองถวายเป็นพุทธบูชาในพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งรับราชการในตำแหน่งหลวงยกกระบัด เมืองราชบุรี ในปีพ.ศ. 2304 ได้ทำการสมรสกับคุณนาค โดยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่าย คือครอบครัวของเศรษฐีทองและภรรยาค่ะ
ครับก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นธรรมะที่อยากจะฝากให้สาธุชนได้นำไปพึงระลึกและปฏิบัติ ก็น่าจะเป็นเรื่องของศีลห้า เราพูดกันมาตลอดตั้งแต่เด็กเราได้ยินกันมาตลอดตั้งแต่เด็กแต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตเรากลับ ดำเนินไปแบบปกติโดยที่ไม่ได้ใส่ใจถึงการที่รักษาศีลให้มันเคร่งครัดหรือว่ารักษาศีลให้มันครบถ้วน ทางที่ว่าตัวศีลห้าเหล่านี้ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์หรือห้ามประพฤติผิดในกามหรือห้ามพูดโกหกพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อหรือว่าห้ามดื่มสุรา เครื่องสิ่งของมึนเมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นปกติสุข ทุกวันถ้าคนเราหลีกเลี่ยงการประพฤติเช่นนี้ชีวิตเราก็ย่อมประสบกับความสุข ตัวศีลห้าเองแม้แต่เป็นข้อปฏิบัติเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถือในทางพระพุทธศาสนาถือว่าคนเราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยต้องอาศัยศีลห้าเนี่ยแหละมาเป็นตัวนำพาไปสู่ความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์สมบัติขั้นพื้นฐานของการที่จะไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่ดีที่สมบูรณ์ ดังนั้นก็อยากฝากให้ท่านสาธุชนทั้งหลายเนี่ย ได้พึงระลึกได้พึงปฏิบัติทุกวัน อย่างน้อยเช้าตื่นมาก็ ตั้งจิตในใจว่าวันนี้เราจะไม่ละเมิดศีล ถ้ามันผิดศีลไปบ้างก็ไม่เป็นไรบางข้อก็ไม่เป็นไรแต่เราต้อง ระลึกอยู่เสมอๆว่าเราจะปฏิบัติรักษาศีลให้ บริบูรณ์ จะใช้ชีวิตในแต่ละวันมันอาจจะไม่ครบถ้วนบริบูรณ์แต่ว่ามันก็จะได้รับอานิสงส์การรักษาศีลแต่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเราออกจากบ้านไปโดยที่เราไม่ได้คำนึงเลยว่าเราจะมีการรักษาศีลไหมทั้งที่วันนั้นทั้งวันเราไม่ได้ผิดศีลเลยเราไม่ได้ละเมิดศีลเลย เราก็จะได้รับอานิสงส์ของการรักษาศีลเนี่ยน้อยลงไปฝ่าที่เราจะตั้งใจทุกๆเช้าก็ฝากไว้เป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้กันไปแล้ว ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมออกเดินทางกันต่อ เพื่อไปกราบสักการะหลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสงครามค่ะ และครั้งนี้เราเดินทางด้วยเรือโดยสาร นั่งชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำแม่กลอง สักพักหนึ่งเราก็มาถึงแล้วค่ะ วัดเพชรสมุทร วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ไม่ทราบหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างวัด ทราบได้แต่เพียงว่าเป็นวัดเก่าโบราณ สันนิษฐานได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยแผ่นดินพระเจ้าปราสาททอง ประมาณพ.ศ. 2191 แต่เดิมมีชื่อว่าวัดศรีจำปา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองด้านทิศตะวันออก ในกาลต่อมาวัดบ้านแหลม ซึ่งมีองค์หลวงพ่อบ้านแหลมประดิษฐานอยู่ ได้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมาโดยลำดับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ายกฐานะวัดขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร และพระราชทานนามว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท ศิลปะสุโขทัย เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงคราม อีกทั้งยังเป็นองค์พระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการขอพรให้สมปรารถนา นอกจากการขอพรแล้ว ยังมีธรรมเนียมความเชื่อจากชาวประมงท้องถิ่นว่า หากอยากออกเรือเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตราย และขอให้ค้าขายรุ่งเรือง ให้มาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมก่อนที่จะออกเดินทาง ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ยังได้รับการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ความเป็นมาของหลวงพ่อบ้านแหลม เป็นตำนานเล่าขานคู่กับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง อย่างหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวนารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา และหลวงพ่อโต วัดพลับพลาชัยชนะสงคราม จังหวัดสมุทรปราการ โดยเชื่อว่าหลวงพ่อบ้านแหลม และพระพุทธรูปอีกสององค์ ได้ลอยน้ำมาจนกระทั่งถึงบริเวณหน้าวัดศรีจำปา หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารในปัจจุบัน ชาวบ้านก็ได้อาราธนาขึ้นมาประดิษฐานอย่างที่นี่จนถึงปัจจุบัน บางตำนานเชื่อว่าพระพุทธรูปลอยน้ำนี้ยังมีอีกสององค์ก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมและหลวงพ่อเขาตะเคาจังหวัดเพชรบุรี รวมทั้งหมดเป็นองค์พระห้าพี่น้องค่ะ นอกจากนี้ก็มีบางตำราที่เล่ากันมาว่าช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ชาวประมงไปลากอวนหาปลาแถวแม่น้ำแม่กลอง และได้พระพุทธรูปมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่ง ภายหลังไปประดิษฐานที่วัดเขาตะเคาเพชรบุรี ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท ได้อาราธนามาประดิษฐานยังวัดศรีจำปา ซึ่งก็คือวัดเพชรสมุทรค่ะ ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการสร้างหลวงพ่อบ้านแหลม ถึงจะไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจน แต่หลักฐานพุทธลักษณะทำให้สันนิษฐานได้ว่าหลวงพ่อบ้านแหลมน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย มีอายุไม่ต่ำกว่า 500 ปีค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาไปกราบสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมกันแล้วค่ะ การฝึกฝนจิตใจ ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในภาคปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เน้นให้ศึกษาไตรสิกขา คือปริยัติ หมายถึงหลักทฤษฎีปฏิบัติ การลงมือทำตามทฤษฎีที่ศึกษามา และปฏิเวธคือการได้รู้เห็นผลจากการปฏิบัติตาม ที่ได้ศึกษามาเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ที่ต้นเหตุ เราชาวพุทธจึงควรศึกษาให้ครบทั้งปริยัติและปฏิบัติ จึงจะทำให้เราได้พบกับทางดับทุกข์ด้วยตัวของเราเอง สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจคือถามว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าสัจธรรมเป็นสิ่งที่คงอยู่ ไม่ว่าโลกนี้จะสลายไปอย่างไรก็ยังคงอยู่เช่นนั้น เช่นความดี ความกตัญญูกตเวที ความรักที่บริสุทธิ์ อนุสาวรีย์ทั้งหลายที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ เป็นอนุสาวรีย์แห่งความรัก ความรักถือว่าเป็นความดี ความรักที่บริสุทธิ์ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมาดูว่า ความดีที่เราทำเนี่ย มันดีอย่างไร ดีเพราะพวก ดีเฉพาะตน ดีเฉพาะคนที่เรารู้จักใช่ไหม นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้ายารักษาโรค มันดีทั่วโลกเลยนะ วัคซีนป้องกันภัย ป้องกันไวรัสต่างๆ มันก็ดีทั่วโลก มันเป็นความดีที่ยั่งยืน อะไรก็ตามถ้าดีแล้วดียาวไกล ดีเพื่อคนส่วนรวม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีเพื่อคนส่วนรวม ก็อยู่มาได้ถึง 2,500 กว่าปีแล้ว นี่แหละคือดีจริงดีแท้จะเป็นอมตะ ขอเจริญพร
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง 092-281-2919 ถึง 20 Line @TPIPL เว็บไซต์ TPI Polene Shopee ตั้งหัวเสง ร้าน TPI New Normal ปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศ